ตันศิลาประจำมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ รักษาราชการหัวหน้ากองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ กล่าวรายงานต่อท่าน
ดิฉันพันเอกหญิงประภาสีตันศิลาประจำมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ รักษาราชการแทนหัวหน้ากองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ และผู้เข้ารับการตรวจสภาพความพร้อมด้านบรรเทาสาธารณภัย ของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ทุกนาย ขอขอบพระคุณท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีตรวจสภาพตกชุกโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออก เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนำพาความชุ่มชื้นจากอ่าวไทยเข้าปกคลุมประกอบด้านบรรเทาสาธารณภัยเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ในการนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ จึงได้กำหนดตรวจสภาพความชุกโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออก เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนำพาความชุ่มชื้นจากอ่าวไทยเข้าปกคลุม ซึ่งจะก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตกชุกโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออก เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนำพาความชุ่มชื้นจากอ่าวไทยเข้าปกคลุม ซึ่งจะก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นด้านบรรเทาสาธารณภัยเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ในการนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ จึงได้กำหนดตรวจสภาพความความพร้อมในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญนายวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรประธานในพิธี กรุณากล่าวเปิดการตรวจสภาพความพร้อมด้านบรรเทาสาธารณภัยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบ
ครับเรียนท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ท่านผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดชุมพรและระนอง ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าหน่วยงานผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นข้าราชการทหารแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ จากสถานการณ์ห่วงเดือนตุลาคมถึงมกราคมของทุกปีนะครับ ทุกท่านทราบดีว่าในพื้นที่ อำเภอต่างๆของจังหวัดชุมพรโดยเฉพาะยิ่งอำเภอสวีทุ่งตะโกหลังสวนละแมปะทิวและอำเภอเมืองนะครับ จะทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนทรัพย์สินของให้มีประสิทธิภาพเป็น ทั้งนี้เพราะทุกภาคส่วนจะต้องมีการฝึกซ้อมประจำปีอย่างต่อเนื่องนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนเพิ่มเติมนะครับว่าจากการที่เราได้มีการเตรียมการโดยดำริของท่านการช่วยเหลือในวันนี้และกรุณาให้เกียรติผมประชุมซักซ้อมนะครับทำให้เมื่ออาทิตย์ท่านพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณนะครับองคมนตรีมาตรวจเยี่ยมนะครับเคย เคยมอบหมายภารกิจให้หน่วยทหารเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับว่าหากมีสถานการณ์อุทกภัยนะครับขอให้หน่วยทหารได้เข้าเคลื่อนย้ายประชาชนที่จะต้องประสบปัญหา ออกก่อนที่จะมีสถานการณ์นะตามนำทหารในพื้นที่ได้ได้ที่ปฏิบัติความ เรียนความเสียสละ ให้เกิดความเชื่อมั่น ในความพร้อมในการที่จะเข้าช่วยเหลือประชาชน ที่ขอฝากให้ทีสุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกหน่วยที่แข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยและพยันตรายทั้งปวงบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดพิธีประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้
เปิดไฟกดแตรปิดไฟดับเครื่องยนต์ตามลำดับครับ
ก็ขึ้นอยู่ประจำนะเดี๋ยวก็จะเบิดเบรกแต่พร้อมนะ
ประจำจุดยุทโธปกรณ์ ของแต่ละหน่วยจากนั้นนะครับหัวหน้าชุดแต่ละหน่วยก็จะ รายงานผลการตรวจต่อผู้บังคับบัญชา ในการเตรียมความพร้อมครับ
กองพันธราหนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าตรวจความพร้อมเรียบร้อยครับ
ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าตรวจสภาพตรวจสภาพความพร้อมเรียบร้อยครับ
ครับซึ่งวันนี้นั้นนะครับนะครับ ครับซึ่งก็วันนี้นั้นก็มีหลายๆภาคส่วนด้วยกันนะครับที่มาร่วมดังที่ได้นำเรียนไปแล้วนะ พูดคุยนะครับกับกำลังพล
น้ำท่วมหลังคารถอ่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะท่านประธานนะคะและท่านร่วมในพิธีนะคะก็ กำลังเดินทางนะคะไปเพื่อเยี่ยมชมนะคะความพร้อมของยุทโธปกรณ์ของหน่วยงานต่างๆนะคะ
ซึ่งดูแล้วก็น่าจะเป็นในส่วนของทาง หน่วยงานกู้ภัยนะครับหน่วยงานกู้ภัยจะต้อง
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับนำโดยนายชัยวัฒน์
ใช่ครับ
ขาว
โอ้นี่
ในฐานะกรรมการมูลนิธิ
แรงพร้อมช่วยเหลือว่าตัวใหญ่
เพชรเกษมชุมพรนะครับ
เพชรเกษมชุมพร
รอบที่ผ่านมายังไม่ได้ออกไม่ไปไม่ทันน้ำ
แล้วก็มี รถแมคโครขนาดเล็กนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
รถบรรทุกพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายเข้าพื้นที่ได้นะครับ
เคลื่อนย้ายค่ะเข้าพื้นที่
นอกจากนั้นแล้วนะครับภาพบรรยากาศที่เราได้นำเรียนไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะมี
โอ้นี่ของสอนชนเนี่ย ขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณครับ
ในส่วนของการไลฟ์สดนะครับจากทาง
ใช่ค่ะ
มัคคุเทศก์น้อยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่นะรดไซเบอร์รดเน็ตเวิร์กนักศึกษาจากเหมืองศักดิ์ศิวันพุ่มโนเราแล้วก็เป็นผู้นำเยาวชนมณฑลทหารบกที่สี่สิบสี่จากกรม
ของสอนชนมีหลายคันไปเรือเรือท้องแบน
นะครับ ในการจัดการบริเวณนี้ นะครับ ในทางการไฟฟ้านี่ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ
ใช่ค่ะ
หัวใจสำคัญ ในการที่จะดูแลรักษา รับการตรวจความพร้อมด้วย
กรมทางหลวงมาครบ
ที่ท้องที่วันนี้ ก็มี ยานพาหนะบรรทุกน้ำนะครับมาร่วม นะครับ
กลับมาใหม่ครับ เราเจอแล้ว มารายงานตัวผมเมื่อกี้ผมเลยใช้งานเลยวันนั้นไปช่วยที่โรงเรียนผู้กองไหม โรงเรียนวัดแหลมปอนะรายงานผู้กลับไปแล้ว
ในทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับ
ครับข้าไปด้วยครับ
ท่านก็ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าประธาน ทางองคมนตรี
วันนั้นนี่ใช้รถอะไรนะรถดับเพลิงอ่ะแรงดันดีมากเลย
รถน้ำกองกลับครับ
เล่นสนุกเลยฉีดแป๊บเดียวไม่ต้องกวาดเลย ฉีดโคลนไปหมดเลย น้ำมันแรง
ในส่วนของ
ครับ นี่ก็โคลนถึงตับตุ่มเลยครับฉีดแต่น้ำมันแรงดี
ตำรวจตระเวน
ทุ่นแรงไปเยอะเลย
เป็นชายแดนที่สี่
อย่างนี้วิ่งไม่ได้
อ๋อน้ำน้ำตื้นเกินนะครับ
นอกจากนี้นะคะ
ไม่บางทีไอ้เครื่องยนต์นะครับมันกินน้ำกินน้ำลึก อบจก็ใช้ไม่ได้ต้องใช้น้ำเยอะๆ
นะคะมาร่วมในการ
ไม่ต้อง
สถานการณ์สมมุติ
ข้อเสนอแนะ
ในการช่วยเหลือ
ของแบน
ผู้ป่วย
ไอ้นี่แบนจริงแต่แบนมันลึกกินน้ำลึกกินน้ำลึก
ก็
น้ำเล็กครับ
พันตำรวจเอก
จากการของตรวจความพร้อมนะคะจะมีการซักซ้อมนะคะสถานการณ์สมมุติในการเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะคะก็
วันนี้ก็จะได้สาธิตด้วยนะครับ
ในส่วนในส่วนของการดูแลช่วยเหลือและการปฐมพยาบาลด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็ มาถึงในส่วนของ
จะให้มาสักห้าสิบเครื่อง ไปตัดต้นไม้
ของศูนย์บรรเทาสาธารณภัย เป็นผู้บังคับกองพันแล้วก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์
ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะก็มีพันตรีสุภกรคำสอนนะคะมาเป็นผู้แทน
น้ำไม่ลึกครับน้ำไม่สี่คนสี่คนสบาย
ยุทโธปกรณ์ที่ นำมาวันนี้นะครับ
ของ ในส่วนของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบห้านะคะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการตรวจความพร้อมนะคะท่านประธานและคณะก็เดินไปที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าค่ะซึ่งมีผู้บังคับหน่วยคือพันเอกพัชวีโพชดานะคะเป็นผู้บังคับกองพันนะคะ
แล้วก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้า
ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดระนองเลยนะคะในวันนี้มาร่วมปฏิบัติภารกิจนะคะเพื่อแสดงความพร้อมและก็ศักยภาพในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ
ก็ขออนุญาตเรียน ทางทหารของเรานั้นนะก็จะประกอบไปด้วยมีชุดเฝ้าระวังนะมีชุดปฏิบัติการและก็ชุดฟื้นฟู
ค่ะ
นะครับซึ่ง แต่ละชุดนั้น
มันเบาครับอันนี้ก็คือจะเข้าในหมู่บ้าน
นะก็จะมีกำลังพล
เบากว่า
นะรวมทั้งชุดหนึ่งร้อยยี่สิบนายด้วยกันนะที่จะ
เข้าในหมู่บ้านในซอยเล็กๆได้ครับ
เบากว่า
ลงไป
แล้วก็
ปฏิบัติการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
เวลาเข้าในพื้นที่ที่บ้านเป็นกระจกอ่ะมันจะไม่มีแรงกระแทกกระจกแตกครับ
ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการเฝ้าระวัง
จะได้เลยนี่
ขั้นตอนของการปฏิบัติการ
อันนี้ประมาณ
แล้วก็
เกือบสิบคน
หรือว่า
การฟื้นฟูค่ะ
ครับถ้าทุก
ใช่ครับ
ถ้าทุกได้แล้วในพื้นที่
ล้วนแล้วแต่เป็นหัวใจสำคัญนะครับ เป็นผู้บังคับกองพันและก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์นะครับยุทโธปกรณ์ที่นำมานะในวันนี้ครับ
ค่ะ ก็จะมีรถยนต์บรรทุกนะคะแบบ ห้าสิบเอ็ด นะคะ รถยนต์บรรทุกขนาด สองตันครึ่ง เอฟ พี เอส นะคะ แล้วก็รถครัวสนามด้วยค่ะ
ครับ นอกจากนั้นก็มีในส่วนของ เรือนะเป็นประสบภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยก็ดีนะครับ